อันนี้มาทดลองไถครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 3036E นะครับสวัสดีมิตรรักแฟน AC ทุกท่านนะครับผม วันนี้จัดกิจกรรมหาให้ลูกค้าทดลองไถนะครับหลังจากส่งมอบนะฮะ ของคุณพ่อแกมีรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 5310 นะครับรุ่นเพลาเดียวนะครับผม นี่แกอยากได้รถมาตี งานนานะครับผมเป็นรถ 5050D ครับแต่ทีนี้เอา 36 แรงมาให้ทดลองด้วยนะฮะ
ประมาณปีครับ
นี่ก็ทดลองด้วยครับเผื่ออยากได้คันเล็กเพิ่มอีกคันหนึ่งนะฮะ แกชอบคันเล็กนะครับผม <laughs> กองเชียร์มีเยอะครับ โอ้ยพี่ ก็สนใจก็ติดต่อได้ที่ครับ AC Tractor สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะครับก็ สนใจครับเบอร์โทรครับ 0880341114 ครับแล้วก็ 0813920222 นะครับส่วนลูกค้าครับที่อยากติดต่อเซบอยครับก็ติดต่อได้ที่ครับ 0963830670 แล้วก็ 0958320869 นะครับ โอ้ครับจอห์นเดียร์และทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่เลยนะครับผม ไปขอเคลียร์ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ